สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 9.6 หน้า 145 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม 2 อยู่กันในบทที่ 9 เรื่องของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติ ที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แบบฝึกหัดทั้ง 3 ข้อนี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ช่างต้องการทำแผ่นคอนกรีต 120 แผ่นให้มีลักษณะดังรูป โดยแต่ละแผ่นยาว 40 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร และหนา 8 เซนติเมตร จะต้องใช้คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ต้องการทราบปริมาตรของคอนกรีต 120 แผ่นนะคะแต่ว่าขั้นแรกเราจะเริ่มจากการหาปริมาตรของคอนกรีต 1 แผ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปคูณกับ 120 ก็จะได้คำตอบในข้อนี้ การหาปริมาตรของคอนกรีต 1 แผ่นนั้น เราจะทำการแบ่งคอนกรีตออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ค่ะ ก็ทำการหาปริมาตรส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 จากนั้นก็นำปริมาตรทั้ง 3 ส่วนมารวมกันจากตรงนี้จะพบว่าคอนกรีตส่วนที่ 1 และคอนกรีตส่วนที่ 3 มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็หาเพียงส่วนเดียวนะคะ แล้วก็นำไปคูณ 2 ก็ได้นะคะ ข้อนี้เราก็เริ่มจากการหาคอนกรีตส่วนที่ 1 และส่วนที่ 3 ก่อนนะคะ และจากสูตรในการหาปริมาตรคือความกว้างคูณความยาวคูณความสูงสำหรับโจทย์ข้อนี้ความสูงก็คือความหนานั่นเองนะคะ คอนกรีตส่วนที่ 1 มีความกว้างตรงนี้คือ 15 15 ก็จะเท่ากับตรงนี้นะคะ ความยาว 30 และความหนาตรงนี้คือ 8 15 คูณ 30 คูณ 8 มีค่าเท่ากับ 3,600 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมาเรามาหาปริมาตรของคอนกรีตส่วนที่ 3 นะคะ โดยคอนกรีตส่วนที่ 3 นั้นมีความกว้าง 10 ความยาวตรงนี้นำ 30 นะคะ ลบกับ 16 16 มาจากตรงนี้ 8 แล้วก็ตรงนี้ 8 นะคะ เราต้องนำ 30 ลบ 16 ก็จะได้ความยาวตรงนี้เท่ากับ 14 ความหนาก็เท่ากันนะคะ คือ 8 เซนติเมตร ก็นำ 10 คูณ 14 คูณ 8 ได้เท่ากับ 1,120 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็จะได้ปริมาตรของคอนกรีต 1 แผ่นนะคะนำ 3,600 คูณ 2 3,600 คือปริมาตรของคอนกรีตส่วนที่ 1 และจากที่เราพูดไปเมื่อตอนแรกนะคะว่าส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 3 เนี่ยมีปริมาตรเท่ากัน เราก็นำ 3,600 ไปคูณ 2 ได้เลยนะคะ ก็จะได้ปริมาตรทั้ง 2 ส่วนมา จากนั้นก็นำไปบวกกับคอนกรีตส่วนที่ 3 ที่มีปริมาตร 1,120 ก็จะได้เท่ากับ 8,320 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นปริมาตรของคอนกรีต 1 แผ่นนะคะ สุดท้ายเราก็ไปหาปริมาตรของคอนกรีต 120 แผ่น โดยการนำ 120 คูณกับ 8,320 ได้เท่ากับ 998,400 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นคำตอบในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 2 บ่อเลี้ยงปลากว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตร ก้นบ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความลึกของบ่อแบ่งเป็น 2 ระดับ ระดับ 1 ลึก 1.2 เมตร อีกระดับ 1 ลึก 1.8 เมตร ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อ 1 เมตร บ่อเลี้ยงปลาจะมีน้ำอยู่กี่ลูกบาศก์เมตร เรามาอธิบายจากโจทย์เพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากบ่อเลี้ยงปลากว้าง 4 เมตร แล้วก็ยาว 8 เมตร ความลึกของบ่อแบ่งเป็น 2 ระดับ 1.20 เมตร คือระดับตรงนี้นะคะ 1.20 อีกระดับหนึ่งคือ 1.80 ก็จะเป็นระดับที่ลึกกว่านะคะ ตรงนี้ 1.80 โจทย์บอกเพิ่มเติมว่าถ้าระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อ 1 เมตร หมายถึงจากขอบบ่อมาถึงระดับน้ำตรงนี้คือ 1 เมตรนะคะ และตรงนี้ก็คือ 1 เมตรเช่นเดียวกัน โจทย์ถามปริมาตรของน้ำในบ่อนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้ในการคำนวณปริมาตรข้อนี้ เราจะทำการแบ่งบ่อน้ำออกเป็น 2 ส่วนดังนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 เริ่มจากบ่อที่ 1 นะคะ จากสูตรความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ส่วนที่ 1 นี้มีความกว้างคือ 4 เมตรนะคะ 4 เมตรเท่ากันนะคะ ความยาวตรงนี้จากทั้งหมดยาว 8 ลบบ่อนี้คือ 4 ก็จะได้ส่วนที่ 1 ก็ยาว 4 เช่นเดียวกัน ต่อมาความสูงของน้ำในบ่อที่ 1 จะเท่ากับ 0.2 นะคะ เพราะว่าบ่อนี้มีความสูงทั้งหมด 1.2 และโจทย์บอกว่าระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อตรงนี้คือ 1 เมตร ดังนั้นความสูงของน้ำคือ 1.2 ลบ 1 เท่ากับ 0.2 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คูณ 4 คูณ 4 คูณ 0.2 มีค่าเท่ากับ 3.2 ลูกบาศก์เมตร ต่อมาเราก็มาหาปริมาตรของบ่อส่วนที่ 2 นะคะ บ่อส่วนที่ 2 นั้นมีความกว้าง 4 ความยาว 4 และความสูงของน้ำคือ 0.8 4 คูณ 4 คูณ 0.8 มีค่าเท่ากับ 12.8 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นบ่อเลี้ยงปลาจะมีน้ำ เราก็คำนวณโดยการนำน้ำส่วนที่ 1 คือ 3.2 บวกกับส่วนที่ 2 คือ 12.8 มีค่าเท่ากับ 16 ลูกบาศก์เมตร ข้อที่ 3 ไม้แผ่นหนึ่งมีลักษณะและขนาดดังรูป ถ้าแผ่นไม้มีปริมาตร 4,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร แผ่นไม้นี้หนากี่เซนติเมตร โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามหาปริมาตรนะคะ แต่ว่าเขาให้ปริมาตรมาเลยคือ 4,800 แต่ว่าถามหาความหนาของไม้แผ่นนี้ จากสูตรนะคะ ปริมาตรเท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง ซึ่งความสูงในข้อนี้ก็เป็นความหนานะคะ วิธีที่เราจะใช้ในการคำนวณความหนาในข้อนี้นะคะ ขั้นแรกเราจะทำการตัดส่วนนี้นะคะ ที่มีความยาว 8 เซน ความกว้าง 6 เซน และความหนาคือตรงนี้เท่ากันนะคะ เราจะตัดแล้วนำมาต่อตรงนี้ทำให้แผ่นไม้ที่เราจะใช้ในการคำนวณ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้เต็มๆเลยนะคะ ที่มีความกว้าง 30 ความยาวตรงนี้คือ 32 เราก็แทนค่าปริมาตร 4,800 เท่ากับกว้าง 30 ยาว 32 ความหนา แล้วเราก็ใช้ความรู้ในการแก้สมการนะคะ 4,800 30 คูณ 32 จากนั้นก็ทำการตัดทอน โดยใช้ 0 ตัวนี้ตัด 0 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม่ 3 3 ตัดกับ 480 ได้ 160 จากนั้นก็ใช้แม่ 32 ตัด 32 ได้ 1 และ 32 ตัด 160 ได้ 5 คำนวณตรงนี้ก็จะได้ความหนาเท่ากับ 5 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นแผ่นไม้นี้หนา 5 เซนติเมตร เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 9.6 ในหน้า 145 หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ